ผมจะมีเป็น paper อัปเดตส่งออกอาหารสัตว์นะครับของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยยอดส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยรายงานออกมาอยู่ที่ 231.5 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยคิดเป็นการเพิ่มขึ้น 20.6% year on year และ 0.3% month on month นะครับ แต่ถ้าหากมาดูยอดส่งออกรวมในช่วง 2 เดือนแรกในไตรมาส 4 ในปีนี้เนี่ยจะคิดเป็นการส่งออกเพิ่มขึ้นที่ 19.1% year on year แต่ลดลง 4.9% Q on Q นะครับ อันเนื่องมาจากช่วง low season ของการส่งออก ในส่วนของยอดส่งออกที่เพิ่มขึ้น year on year นี้เนี่ยจะมีสัดส่วนหลักมาจากยอดส่งออกในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่มีการส่งออกเพิ่มขึ้น 28% year on year และ 6% month on month นะครับ โดยคิดเป็นสัดส่วนการส่งออกเนี่ยจะอยู่ที่ 28% ของยอดส่งออกทั้งหมด นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนของประเทศจีนนะครับ ที่มีสัดส่วน การส่งออกอาหารสัตว์เนี่ยเพิ่มขึ้น 81% year on year และ 28% month on month นะครับ โดยมีสัดส่วนการส่งออกที่ 2% แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยอดส่งออกที่ flat month on month นี้นะครับก็มีสาเหตุเนี่ยมาจากยอดส่งออกในประเทศญี่ปุ่นที่ลดลง 2%นะครับทั้ง year on year แล้วก็ month on month โดยยอดส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นนี้เนี่ยจะคิดเป็นสัดส่วนที่ 13% ของยอดส่งออกทั้งหมดนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยยอดส่งออกในกลุ่ม สหภาพยุโรปเนี่ยก็มียอดส่งออกเพิ่มขึ้นนะครับที่ 9% year on year แต่ลดลง 16% month on month นะครับโดยคิดเป็นสัดส่วนที่ 11% ของยอดส่งออกทั้งหมดนะครับจึงทำให้อัตราการเติบโตเนี่ยชะลอตัวลงจากในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของยอดการนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยงในประเทศสหรัฐอเมริกาในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยจะมียอดนำเข้ารวมที่ 311 ล้านดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้น 36.6% year on year และ 3.1% month on month นะครับ ทั้งนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็มีส่วนแบ่งตลาดนะครับจากการนำเข้าเนี่ยของประเทศสหรัฐอเมริกาจะอยู่ที่ประมาณสัก 28% ซึ่งเป็น contribution ที่ค่อนข้าง สูงนะครับเพิ่มขึ้น 4.5 percentage point year on year นะครับและ 2.7 percentage point month on month โดยมีการเติบโตเนี่ยการนำเข้าจากประเทศไทยที่เพิ่มขึ้น 63% year on year นะครับและ 14% month on month นะครับ ซึ่งจากรายงานตัวเลขการส่งออกนี้เนี่ยเราก็มีมุมมองเป็นกลางนะครับต่อกลุ่มธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับเนื่องจากการเติบโตเนี่ยก็ได้ชะลอตัวลง ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาแล้วแหละโดยเราคาดว่ายอดขายรวมของธุรกิจสัตว์เลี้ยงเนี่ยในปี 2024 และ 2025 เนี่ยจะอยู่ที่ 2.4 หมื่นล้านบาทนะครับและ 28,000 ล้านบาทโดยคิดเป็นการเติบโตเนี่ยที่ 21% และ 15% ตามลำดับนะครับเรายังคงเลือกหุ้น AAI นะครับเป็นหุ้น top pick จากในกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยง โดยเราคาดการณ์ในอัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยที่ยังสูงกว่า ในขณะที่มี valuation ที่ต่ำกว่านะครับ โดยเรายังแนะนำซื้อสำหรับหุ้น AAI ที่ราคาเป้าหมาย 7.8 บาทนะครับ จากการขยายตัวของการ ขายนะครับแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและแนะนำถือนะครับสำหรับหุ้น ITC ที่มีแนวโน้มของรายได้เนี่ยที่ทรงตัวรวมถึงแนวโน้มของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยที่ลดลงนะครับจากการกับรายการตั้งสำรองที่มันจะลดลงในปีหน้านี้ครับ
ครับจัวครับพี่ถามนิดนึงคือ overall ก่อนนะดีเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะอาจจะขออนุญาตอธิบายมาเถอะคือตัวเลขที่ออกมาสำหรับ Pet Food เนี่ยบวกมาประมาณ 20% year on year 0หรือว่า flat month on month เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้เราลิงก์มาที่กำไรไตรมาส 4เนี่ยคือเรากำลังจะบอกว่ามันน่าจะไม่ได้หวือหวาถูกไหมแต่ถามว่ามีdownside ไหมหรือว่าออกมาแย่ไหมคือไม่ได้แย่ถูกไหม
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคแล้วคำถามถัดมาเลยคือแล้วถ้าดูทรงแบบนี้มองไปข้างหน้าครับมองไปในปี 2025 เนี่ยนะครับคิดว่าประมาณการนะครับของเราที่เราทำไว้ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำให้แบบเติบโตแรงนะอย่าง ITC เคยโตแบบ 4-50% ในปีนี้ปีหน้าเราก็โตแบบ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับจะถามว่าระยะสั้นเนี่ย AAI มันดูดีกว่า ITC เนี่ยถามว่าเพราะว่าเป็นเรื่องของชาร์ตนี้ไหมที่เกี่ยวข้องกับ revenue breakdown ว่ามีสัดส่วนส่งออกไปในอเมริกา 65% หรือ 50% ใน ITC เกี่ยวไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องของตัว บริษัทเขาเองครับ
เอางี้ก่อนพอเดี๋ยวผมตอบให้นะครับก็ตัว ถ้าดูตัว breakdown ของแต่ละถ้าดูไส้ในของตัวส่งออกนะครับ region ที่มัน perform ได้ค่อนข้างดีเนี่ยมันคือUS นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออย่างที่ว่าอย่างที่พี่บอมโชว์กราฟเนี่ยคือAI เนี่ยมันมีฝั่งที่เป็น North America อยู่ประมาณสัก 65% นะครับเพราะฉะนั้น เราคิดว่าตัว AI เนี่ยแต่ไตรมาสที่4เนี่ยยัง perform ได้ดีในแง่ของ year on year นะครับแต่อาจจะ drop ลง Q on Q เป็นเรื่องของ seasonality นะครับเพราะว่าในเรื่องของไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมันก็เข้าใกล้ช่วงของ วันหยุดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะ slow down ในช่วงของ Q on Q นะครับส่วนในฝั่งของ ITC เนี่ยอย่างที่เราอัปเดตทางผู้บริหารมานะครับในแง่ของไตรมาสที่4เนี่ย อาจจะไม่ได้มีการเติบโตในแง่ของ year on year มากนะอาจจะแค่ flat ในแง่ของ year on year นะครับก็เหมือนกับ กราฟที่พี่บอมได้โชว์มานะคือ US เนี่ยมันก็ค่อนข้าง มี proportion ที่น้อยกว่า AI นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นภาพประมาณนี้ครับพี่บอม
โอเคนะครับอ่ะไมกี้แล้วอันนี้คือระยะสั้นนะครับพูดถึงระยะกลางกันบ้าง 2025 นะครับคือจริงๆตอนนี้ธีมที่เราวางไว้นะครับก็คือธีม re-export นะครับความหมายคือพอเวลามันมีการกั้นนะครับภาษีนะครับจากทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยแน่นอนครับอาหารสัตว์ในจีนมันจะดูแพงขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์มากนะครับบางคนบอก 20% 25% 30% นะครับซึ่ง1ใน 5 ของการที่ 1 ใน 5ของการนำเข้าอาหารสัตว์จากทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็คือกลายเป็นบ้านเราด้วย แต่อันเนี้ยเหมือนผู้บริหารเขาก็บอกว่าเหมือนเขาขออยากดูก่อนคือเขาไม่ได้เหมือนแบบอยากบูมากอันของเราเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับเหมือนกับแบบถุงมือยางอ่ะนะครับบ้านเราก็เด่นอาหารสัตว์จริงๆบ้านเราก็เด่นไม่แพ้ถุงมือยางนะครับแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ใส่งบประมาณการแล้วเราเคยสอบถามผู้บริหารผู้บริหารก็บอกว่าเดี๋ยวขอรอดูก่อนนะครับแต่ทีเนี้ยถามไมกี้นิดนึงคือว่าถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆนะครับไมกี้คิดว่าส่งออกอาหารตัวไหน ITC หรือ AAI อาจจะ enjoy กับ benefit ถ้าเรื่องที่เราปูมาแล้วมันเกิดขึ้นจริงก็คือตัว re-export ไปในสหรัฐอเมริกาแล้วอาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องของ country allocation มาเนี่ยนะครับหรือไมกี้คิดว่าได้คือได้ทั้งคู่ครับ
อือฮึคืออย่างแรกเลยคือผมว่า even ไม่มีเรื่องของ เรื่อง trade อะไรอย่างงี้เข้ามาเนี่ยผมว่าตัวประเทศไทยก็แข็งแกร่งด้วยตัวของมันเองแล้วเหมือนที่กราฟ figure 2อะพี่บอกก็คือ market share ของไทยอะมันก็เป็น
อืม
up trend ค่อยๆเพิ่มมาทีละ basis point 2 basis point
อืม
percentage point นะครับ ถ้ามีตัว tariff เข้ามาเนี่ยเราคิดว่ามันก็น่าจะเป็นบวกกับทั้ง2บริษัท นะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราก็ยังมองบวกกับตัว
อืม
AAI มากกว่านะครับอันนี้อาจเป็นเรื่องของ accounting ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่า
อืม
ในปีนี้ทาง ITC มีการ reverse มี gain เข้ามาเป็นแบบเป็น accounting gain ที่มัน
ครับ
effect มันจะหมดปีนี้นะเพราะฉะนั้นทำให้ gross margin ปีนี้มันสูงกว่าค่าปกติที่มันควรจะเป็นนะครับในขณะที่ ITC มันไม่มีปัจจัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าปีหน้าเนี่ย ทางในแง่คือในแง่ของกำไรของ AAI น่าจะมีโอกาสที่เติบโตได้ดีกว่าฝั่งของ ITC ครับ
อืม
ก็ปีหน้าเราก็เลยมองว่าตัว AI เรายังชอบ AI มากกว่า ITC นะครับแล้วก็เราให้การเติบโตของทาง
อืม
sector ของปีหน้าเนี่ยรายได้โตประมาณสัก10 15%นะครับ
อืม โอเคนะครับงั้นขอถามไมกี้ต่ออีกคำถามนึงเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของต้นทุนบ้างล่ะอย่างปีหน้าเนี่ยนะครับภาพของกลยุทธ์ของทีมวิจัยของ KSEC เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยเราไม่ได้บูสต์รายได้มากนักนะ 10% 15% เนี่ยคือสวยมากแล้วแต่ในเรื่องของตัว cost management หรือว่า anti commodity เนี่ยที่เราพูดถึงโอสถสภาเราพูดถึง Tasco เราพูดถึงตัวอื่นๆเนี่ยนะครับอย่าง CRC เป็น financial cost แบบเนี้ย
อือฮึ
ถ้าเป็นอาหารสัตว์เนี่ยต้นทุนของอาหารสัตว์เนี่ยปีหน้าเนี่ยมันมี upside risk จากเรื่องของประมาณการพวกต้นทุนที่มันจะลงบ้างไหมครับไมกี้
อือฮึคือผมว่าตัวต้นทุนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดยเฉพาะราคาทูน่าของ
อืม TU
ITC ก็ AAI นะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง
อืม
volatile แล้วก็forecast ยากนะครับตัวเนี้ย
ใช่
อาจจะ เราเองก็ เราก็ใส่ไปพอๆกับปีนี้นะครับก็คิดว่ามันจะเป็นค่าเฉลี่ยของปีนี้แต่ว่าเราไม่ได้มองว่ามันจะลงนะครับในแง่ของราคาทูน่าแต่ว่าสิ่งที่เรามองว่าเป็นต้นทุนอีกอันหนึ่งที่มันน่าจะ benefit ก็คือเรื่องของบาทเหมือนกันนะครับคือปีเนี้ยทาง K Research มองบาทไว้ที่ 34.5 นะปีหน้ามอง 35.5 เพราะฉะนั้นการที่มันอ่อนลงมาเนี่ยน่าช่วยทำให้
อืม
อัตรากำไรของกลุ่มที่เป็นส่งออก Pet Food เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะครับเราก็มองว่าแรงหนุน1ตัวนะครับก็คือเรื่องของบาทที่ overall ทั้งปีเนี่ยทางกสิกรมองว่าจะอ่อนกว่าปีนี้ครับ
อืมโอเคได้เลยครับวันนี้ขอขอบคุณน้องสองคนนะครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับอ่ะมาต่อกันนะครับก็คือถ้าผมสรุปภาพรวมสั้นๆแล้วผมดูเร็วๆนะคือ sector เนี้ยอาจจะไม่ได้เป็น sector growth แรงๆเหมือนในปี204ละ นะครับพอ25เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะประมาณว่า ผมว่าค่อยๆเติบโตเหลือแค่ 10-15% แต่ valuation ก็ต่ำ20 นะแต่เพียงแค่ว่ามี2 upside risk นะครับ upside risk แรกเลยก็คือเดี๋ยวรู้ว่าราคาทูน่าเนี่ยมันจะเป็นยังไง 1,600 1,500 1,400 ไหมกับเรื่องที่2ที่ผมคาดหวังไว้นะก็คือ re-export theme นะครับไปในสหรัฐอเมริกานะซึ่งตอนนี้ มี product เดียวนะตอนนี้นะครับที่คาดว่าไม่ใช่เพียงแค่คาดว่าซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะ enjoy ก็คือยางกับถุงมือยาง นะครับแต่ว่า pet food เนี่ยหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เคขาล่างหรือว่าบางชิ้นส่วนเช่นเสื้อผ้านุ่งห่มแบบนี้อันนี้ยังไม่เป็นการ confirm ว่าหรือว่า textile เนี่ยว่าเราจะ enjoy หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวรอดู100วันแรกของทางทรัมป์เนี่ยเดี๋ยวเรารู้กันเองเลยว่าจะได้หรือไม่ได้